คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเพราะว่าผมเห็นดราม่าในกลุ่ม Honkai Star Rail นะครับผม โดยดราม่าที่ผมเห็นก็คือ ว่าทำไมเนื้อเรื่องยาวไม่แบ่งเวลาเล่นจะเล่นวันเดียวไปทำไมแล้วคนมาบ่นเนื้อเรื่องยาว แต่ถ้าเกิดกลัวโดน spoil ทำไมถึงไม่งดโซเชียลช่วงนั้นไปเลยล่ะ คือถ้าเกิดจะให้ผมตอบคำถามแบบง่ายๆเลยนะครับผมคือมันยาวใช่ครับมันยาวมาก แล้วมันไม่สนุก ถ้าเกิดตอบแค่เนี้ยทุกคนจะคิดละ จะพิมพ์ละจะพิมพ์มาละกำลังจะพิมพ์ละใจเย็นก่อน ฟังเหตุผลผมก่อนนะทุกคนเนาะ คือในมุมมองผมอะครับเนื้อเรื่องใน 3.0 มันดี แต่การเล่าอะครับคือปัญหา คือผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ พอดีว่าตัวผมเองก็ทำคลิปรีวิวในเรื่อง 3.0 ไปแล้ว ถ้าเกิดใครอยากดูเต็มๆ ก็คลิกตัว i ด้านบนหรือว่าใน description ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่อย่างแรกเลยนะครับผมคือเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าเนื้อเรื่องยาวไม่เท่ากับดี และหลายๆ คนไม่ได้มีปัญหาที่ว่ามันยาว คือที่เขาบ่นกันนะครับว่ามันยาวเนี่ยปัญหาไม่ใช่แค่ว่ามันยาว แต่ปัญหาคือมันยาวแต่ไม่สนุก อะไรที่ไม่สนุกสำหรับผม อันนี้ก็พูดไปแล้วแหละ แต่คือหลักๆคือการเล่าเนื้อเรื่องที่น้ำเยอะเกินไป puzzle เยอะเกินความจำเป็น แล้วเอาจริงๆนะครับที่ผลที่ผมบอกว่าทำไมคนถึงไม่ได้มีปัญหากับเนื้อเรื่องยาว ยกตัวอย่างง่ายๆเลยใน Penacony ครับตอน 2.2อะเนาะที่เรากำลังจะไปสู้กับซันเดย์นะครับถ้าเกิด patch ผิดขออภัย แต่นั่นแหละ คนที่มาบ่นเนื้อเรื่องยาวเราแทบไม่เห็นหรือแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะเขาเล่าได้กลมกล่อมสนุกมันหลายๆอย่างมัน perfect อะครับใน patch นั้นอะทำให้แล้วเวลาที่เล่นมันก็แบบใกล้ๆกับ 3.0 เลยครับประมาณ 8 ชั่วโมงเหมือนกันบ้างประมาณ 7-8 ชั่วโมงก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ไม่เห็นมีใครบ่นเลยเพราะอะไรเพราะมันทำมาดี แต่ patch 3.0 นะครับเอาง่ายๆเลย คืออะไรที่มันดีที่แบบดีอะครับดีจริงๆอะมันจะไม่เห็นคนมาเถียงกันเยอะขนาดนี้ คนสองคนนะอันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่อันเนี้ยมันเป็นระดับที่ว่าแบบ100-200คอมเมนต์นะครับในแค่โพสต์นั้นโพสต์เดียวก็เถียงกันเลยว่าสรุปฝั่งหนึ่งบอกดีฝั่งหนึ่งบอกไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เห็นไหมมันเป็นการแสดงถึงปัญหาได้ว่า ถ้าไม่มีปัญหามันคงไม่มีใครออกมาพูดนะครับเอาจริงๆครับเนื้อเรื่องยาวไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะถ้าเกิดจะทำเนื้อเรื่องยาวขนาดไหนแต่ทำออกมาดี มันไม่มีใครบ่นหรอกครับ แต่เพราะว่ามันทำออกมาแล้วมันไม่กลมกล่อมมันเลยมีคนมาบ่นก็เหมือนเพลงไหนวันนี้ครับไม่เห็นจะมีใครมาออกมาบ่นที่แบบออกมาบ่นเยอะขนาดนี้ครับคนยังชมด้วยซ้ำเลยนะครับว่า peak Penacony เพราะมันดีจริงๆ คนเลยออกมาชม ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับคือเรื่องแบ่งเวลาเล่น คืออย่างแรกเลยครับว่าทำไมหลายๆ คนถึงชอบเล่นเนื้อเรื่องให้วันเดียวจบ ขนาดตัวผมเองที่เป็นสตรีมเมอร์ครับเราผมก็พยายามเล่นให้มันจบภายใน 1 วัน แต่มันก็ไม่ไหวครับผมเพราะว่าเนื้อเรื่องยาว ผมก็แบ่งเป็น2ไลฟ์แบ่งเป็น2 part ซึ่ง2 part ผมก็ยังรู้สึกเลยว่ามันยาวนะครับผมนี่ขนาดผมแบ่งแล้วนะ แถมเหตุผลว่าทำไมคนถึงอยากเล่นเนื้อเรื่องจบเลยทีเดียวคือ เขาอยากปลดคอนเทนต์ใหม่ครับผมไม่ว่าจะอะไรไม่ว่าจะเป็น quest ที่ได้เพชรไปเปิดตัวละครที่อยากได้ตัวละครใหม่อย่าง MC ความทรงจำก็เป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับเพราะมันคือตัวละครใหม่อีกตัวบึงไปเลย แล้วมันก็ต้องเล่นผ่านเนื้อเรื่องเราถึงจะได้ MC ตัวใหม่ แล้วไหนว่าการที่บอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นนะให้เลิกเล่นโซเชียลไปสักแป๊บหนึ่งสิเอาถามจริงๆผมถามจริงๆเลยนะคนสมัยเนี้ยครับถ้าไม่ได้ทำ social detox อะใครที่จะสามารถ กั้นใจให้ตัวเองไม่เล่นโซเชียลได้บ้างครับเพราะอะไร ทุกอย่างมันเป็นโซเชียลหมดครับ โอเค ถ้าเกิดใน Facebook กลัวการ spoil ใน Facebook ไม่เล่น Facebook เปิด YouTube เปิด YouTube เองก็ถ้าเกิดเราเคยดูบิวหรือเคยดูอะไรที่เกี่ยวกับ Star Rail มันก็มีโอกาสที่จะเจอคลิป spoil มาเหมือนกัน โอเค ไม่เล่น YouTube มีอะไร มี IG IG ก็มีรีวอีก อ่ะรีวอ่ะไม่เล่น IG ก็มี X X นี่ก็โอ้โห คนก็อยู่กันเยอะนะครับผม คนแฟนคลับโฮโย TikTok ก็ได้อ่ะ TikTok ก็มีอีกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่ว่าเราจะหลบ spoil หรืออะไรเงี้ยมันยาก เราหลาย ๆ คนเลยพยายามที่จะเล่นวันเดียวให้มันจบไปเลยเพื่อกัน spoil และเขาเองก็อยากบางคนไม่ได้กลัว spoil แต่บางคนอยากได้คอนเทนต์ใหม่เขาก็ต้องเล่นให้จบ หรือว่าเล่นไประยะหนึ่งที่ให้ปลดคอนเทนต์ใหม่ๆ อะไรแบบนั้นยังไงครับผม แล้วอย่าลืมนะครับว่าบางคนอะที่เขาบ่นว่ามันยาวอะบางคนเขาไม่ได้เล่นแค่วันเดียวก็จบนะครับ บางคนเขาแบ่งเล่นแล้วมันยังยาว อันนี้เข้าใจกันเนาะคือบางคนอาจจะทำตามแล้วนั่นแหละ คือแบ่งเล่นแล้ว แต่ขนาดแบ่งมันยังยาวขนาดนี้เลย ก็เลยออกมาบ่นอะไรแบบนั้นก็มีครับผม